บทเรียนอิเล็กทรอนิกส์ชุดความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับห้องสมุด เรื่อง ระวัง รักษาฉันหน่อยนะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ในเรื่องการระวังรักษาหนังสือ บอกวิธีระวังรักษาหนังสือได้ถูกต้อง บอกประโยชน์ของการรักษาหนังสือได้ถูกต้อง 2. เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติตนในการใช้หนังสือได้อย่างถูกต้อง 3. เพื่อให้นักเรียนปฏิบัติตนในการรักษาทรัพย์สมบัติส่วนรวมได้ 4. เพื่อให้นักเรียนแสดงความรับผิดชอบต่อหนังสือที่ตนเองอ่าน โดยไม่ให้ชำรุด
วิธีระวังรักษาหนังสือ 1. เปิดหนังสือให้ถูกต้อง 2. เปิดหนังสือที่มุมบนขวาอย่างระวัง 3. อย่าใช้ดินสอหรือสิ่งของหนาๆคั่นหนังสือ 4. อย่าพับมุมกระดาษเมื่ออ่านยังไม่จบ 5. อย่าขีดเขียนสิ่งใดๆ ลงในหนังสือหรือทำฉีกขาด 6. อ่านหนังสือค้าง อย่าคว่ำ อย่าทำให้สันหนังสือหัก 7. ระวังหนังสือไม่ให้เปรอะเปื้อนสกปรก วิธีปฏิบัติตนในการรักษาหนังสือ 1. วางหนังสือบนโต๊ะ 2. เปิดปกหน้าและปกหลังออกให้กางแนบกับพื้น 3. ค่อยๆเปิดหน้ากระดาษด้านหลังประมาณ 10 ใบ แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือที่สะอาด รีดตอนที่ติดกับสันให้เรียบ 4. เปิดทางด้านหน้าอีกประมาณ 10 ใบ แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือที่สะอาด รีดติดกับสันให้เรียบเช่นกัน 5. เปิดด้านหน้า หลังสลับกันไปทีละ 2-3 แผ่น แล้วใช้นิ้วหัวแม่มือที่สะอาด รีดทุกครั้งกระทั่งหมดเล่ม
ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายกิจกรรม และแบบทดสอบหลังเรียนกับคุณครูด้วยนะคะ